สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการเลขเด็ดประจำวันกับอาจารย์รักษณ์ทาง MThai นะคะ ทุกท่านคะได้เข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน MThai กันหรือยังนะคะ จะได้เข้าไปอ่านคำทำนายดวงชะตาราศีของคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แบบเจาะลึกๆกันเลยโดยอาจารย์คฑาชินบัญชรค่ะ แล้วก็ยังมีสิทธิ์รับความปังสามต่อในราคาเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นเอง ต่อที่หนึ่งค่ะ รับไปเลยค่ะ วอลเปเปอร์เสริมดวงประจำราศีพร้อมฤกษ์เปลี่ยนวอลเปเปอร์ของคุณโดยตรง แล้วต่อที่สองนะคะ ก็เข้าไปรับคำทำนายสรุปภาพรวมดวงชะตาประจำราศีของคุณ ต่อที่สามค่ะ ทาง MThai นะคะ ก็จะนำรายชื่อของท่านเนี่ยค่ะ เข้าไปร่วมกิจกรรม MThai พามูตลอดทั้งปีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเสริมดวงให้กับคุณด้วย ท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถโหลดได้ที่ลิงก์คำบรรยายใต้คลิปที่อาจารย์รักษณ์ได้แปะไว้ให้นะคะ หรือหากใครก็แล้วแต่ดาวน์โหลดไม่ได้นะคะ ก็ให้ไปทักทายกันที่ Facebook MThai ได้เลยค่ะ มาถึงช่วงของการพยากรณ์ คนที่เกิดวันพุธ วันพุธกลางคืนแล้วก็วันเสาร์นะคะ วันนี้นะคะจะเด่นในเรื่องของการงานค่ะ กระแสการตอบรับจากคนรอบข้างรอบตัวเนี่ยดีมากๆเลย หรือถ้ามีการติดต่องานนะคะ ต้องพูดเรื่องของผลประโยชน์ของอีกฝ่ายหนึ่งก่อนนะคะ จึงจะประสบความสำเร็จ ความรักมีเรื่องหึงหวงเข้ามาให้ปวดหัว คนโสดนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าใจเย็นๆ คนที่เจอยังไม่ใช่ตัวจริงของคุณนะคะ แล้ววันนี้คุณมีดวงของโชคลาภบ้างเล็กๆน้อยๆค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์ วันนี้นะคะ หากมีการพูดคุยหรือการต่อรองในเรื่องของการเงินเรื่องของผลประโยชน์ต้องระมัดระวังนะ อาจจะมีการเข้าใจผิดพลาด ตรงนี้จะทำให้คุณเสียเปรียบค่ะ เรื่องหน้าที่การงานไปได้เรื่อยๆนะคะ แล้ววันนี้คุณมีดวงการเสี่ยงโชคได้รับเงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะ ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพไปบ้าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะเสริมดวงการงานนะคะ ก็จะมีพระแม่ธรณี หลวงพ่อโสธร แล้วก็องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช แต่ถ้าเกิดเราต้องการเสริมดวงในเรื่องของการเงินกับโชคลาภ ไปสักการะบูชาขอพรกับองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณ หลวงปู่หลิว แล้วก็พระราหูได้เลยค่ะ แล้วเครื่องประดับเสริมดวงในรอบสัปดาห์นี้ก็จะมีไข่มุก มีเพชร แล้วก็มีหยกนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ สวมใส่ติดตัวไว้จะนำโชคลาภให้กับเรา ทีนี้คนที่เกิดในวันนี้ค่ะ หรือเกิดในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ของสัปดาห์นี้นะ จะทำบุญวันเกิดนะคะ ให้ทำบุญเกี่ยวกับการซื้อหรือการบริจาคโลงศพ หรืออาจจะทำบุญด้วยข้าวสารก็ได้ค่ะ อันนี้จะเป็นอานิสงส์นะคะ ให้อุปสรรคต่างๆที่มีหมดไป สุขภาพเราก็จะแข็งแรงด้วย อาหารที่จะทำบุญใส่บาตรเลี้ยงพระต้องมีคำว่ารวมมิตรอยู่นะคะ เพื่อเป็นเคล็ดค่ะ จะทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์เรา มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเมื่อวานนี้นะคะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือ ศูนย์ สาม สอง แล้วก็ หก หนึ่ง รอบนี้ตัวนี้เลขสองเข้ามาในหลักหน่วยบนค่ะแล้วก็ยังเข้าตัวกลับของสองตัวบนด้วยนะคะชุดจับคู่นะคะก็เข้ามาคือเลขสามสองนะคะในรอบ สิบแปดจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือ ห้า สอง หก แล้วก็ แปด แปด รอบนี้ตัวนี้เลขหกเข้ามาในหลักหน่วยบนค่ะแล้วก็ตัวเน้นอีกตัวหนึ่งคือเลขแปดค่ะเข้าเป็นเลขเบิ้ลของสองตัวล่างนะคะคือ แปด แปด ชุดจับคู่ค่ะเข้ามาตัวกลับของสองตัวบนคือเลขหกสองมาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันพฤหัสบดีที่เก้าพฤศจิกาค่ะในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้ก็มีเลขห้าเลขเจ็ดเลขหนึ่งเลขสี่เลขสองเน้นไปที่เลขห้ากับเลขเจ็ดค่ะชุดจับคู่ ห้า ศูนย์ ห้า สาม ห้า หก ห้า แปด ห้า เก้า ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด แล้วในช่วงเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้นะคะก็มีเลขหนึ่งเลขสี่เลขเจ็ดเลขแปดเลขหกตัวเน้นนะคะเน้นไปที่เลขหนึ่งกับเลขสี่ชุดจับคู่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ สี่ สอง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ เก้า สี่ มาถึงช่วงเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ น ค่ะชุดวินเลขที่วางไว้ให้นะคะก็จะมีเลขเจ็ดเลขเก้าเลขศูนย์เลขสามเลขห้าเน้นไปที่เลขเจ็ดกับเลขเก้าค่ะชุดจับคู่ค่ะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ เก้า หก เก้า แปด เก้า ก็เป็นทั้งสามช่วงเวลาของวันพฤหัสบดีเลยนะคะทุกท่านคะอย่าลืมนะคะให้กำลังใจอาจารย์รักษณ์นิดนึงนะคะกดไลค์กดแชร์ให้กับอาจารย์รักษณ์ด้วยค่ะพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษณ์ทาง MThai ขอให้ทุกๆท่านโชคดีรับทรัพย์รับโชคกันทั่วหน้าสวัสดีค่ะ